เพื่อนครับ นี่วันนี้ ตามกระแสเลยครับ กล่องครับกล่องนี่ ของพิมรี่พายนะครับนี่เป็นไงครับ กล่องใบนี้มูลค่าประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็คือว่าเป็นกล่อง หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ก็คือว่าผมผมไป เอฟ เอฟ ของพิมรี่พายมานะครับนี่ ดูอลังการมากเลยนะครับ ส่วนข้างในนี้มันจะมีอะไรเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนดูนะครับ กล่อง หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตามกระแสนะครับ แต่ไม่ใช่ของละแสนนะครับ ตามกำลังของเรานะครับผมไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง แกะเลยดีกว่านะครับ อยากใช้กรรไกรแล้วกันนะครับ มีคัตเตอร์หาไม่เจอแล้ว นี่ เอาเลยแกะเลย การซีลมาอย่างดีมากเลยครับ ถือว่าซีลได้ดีนะ มา อีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียว นี่นะครับ กล่องสุ่มพิมรี่พายมีอะไรบ้างไปดูกัน ดูการแพ็คแพ็กเกจของโอ้โห มีอันนี้ด้วยนะครับเนี่ย
บับเบิ้ล
บับเบิ้ลกันกระแทก อ่ะ นี่ครับที่สั่งมาแล้ว หนึ่งแถมหนึ่งครับ อันนี้อะไร โอเค อันนี้เขาเรียกว่าช็อกโกแลตร้อนนะครับ ก็คือว่า คล้ายๆกับมาม่าครับ เอาน้ำใส่แล้วก็กินได้เลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างก่อนนะครับ นี่มาแล้วครับ หนึ่งแถมหนึ่ง มา ช็อกโกแลตร้อน เสียเลย ต่อไปนะครับ หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับกล่องนี้ มูลค่าแค่ เท่าไหร่วะ ผมเอฟตัวก่อนเนี่ยสามร้อยกว่าบาทเองนะครับ เอามา ขออนุญาตแกะนี้นะครับ มันคือ นี่ น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือฝรั่งไม้ น้ำผึ้งครับเพื่อนๆนี่ ของพิมรี่พายครับ หนึ่งแถมหนึ่งโอ้โห นี่ครับ ดูได้ชัดดูฉลากเลยครับมีป้ายด้วยครับผม หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ สั่งมา เดี๋ยวอีกคู่หนึ่งเป็นสี่ครับผม มาโอเคสรุปแล้วกล่องของผมมีอยู่ สองอย่างอย่างละสี่ชิ้นนะครับช็อกโกแลตกับ น้ำผึ้ง มูลค่าแค่สามร้อยกว่าบาทเองนะครับถือว่า โอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิว กินช็อกโกแลตร้อนให้ดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ